สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำไข่เจียวใบยี่หร่านะคะ พี่อ้อยใช้ไข่แค่สองฟองนะคะ อันนี้เป็นใบยี่หร่านะ ใบยี่หร่าแล้วก็พริกซอยนะคะ พี่อ้อยตีไข่ก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเหลืองนะคะ ใส่แค่ปรุงรสแค่อย่างเดียวเนาะ ใบยี่หร่ามาซอยหน่อยนะคะ หั่น เรียงใบดีๆนะคะ แล้วก็หั่นเนาะ ตีไข่แล้วก็นำใบยี่หร่ากับพริกนะคะ เคล้าให้เข้ากัน ใช้ไฟกลางๆนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นใบยี่หร่าหอม ไม่ได้ไม่ได้หยิบไอ้ทัพพีออกมาเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอไปหยิบทัพพีแป๊บ พี่อ้อยพี่อ้อยจะบอกว่าตะหลิว เป็นตะหลิวไม้นะคะ พูดผิดเนาะแต่พูดว่าใบทัพพี เมื่อกี้อ่าปิดไฟไว้เนาะ กลัวไหม้ ถ้าทำออยู่หลายๆคนนะคะก็ทำเยอะๆได้เนาะ ทำเยอะๆนี่พี่อ้อยทานคนเดียวนะคะเพราะว่า ลูกๆทานไม่เป็นนะคะใบยี่หร่า พี่อ้อยก็เลยใช้ไข่แค่สองฟอง ใช้ไฟอ่อนนะคะก็จะเสียเวลานิดนึงนะคะ กลับ ด้านแล้วเนาะเดี๋ยว มาดูต่อท้ายตอนจบนะคะตอน อพี่อ้อยจะใส่จานเนาะ พี่อ้อยกลับมาฝั่งนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวมาใส่จานกันนะคะแป๊บ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวใบยี่หร่าอันนี้นะคะพี่อ้อยใช้ใบยี่หร่าเนาะ มาแต่งจานนะคะไข่เจียวใบยี่หร่าหอมมากๆเลยค่ะ หอมมากๆเลย ถ้าที่บ้านมีใบยี่หร่าลองทำทานนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะจะหอมใบยี่หร่าเนาะอ่าอร่อย คนละแบบกับไข่เจียวใบชะพูที่พี่อ้อยทำคลิปไปนะคะก็มาลองทำทานดูนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ